ปีก่อน มามีแก้วหนึ่ง ตกหน่อยเนี่ยเป็นอะไรสิว่างเด็ก
<laughs> เออ ว่างเหมิดบ่นี่
โอ้เบิร์ดอ่ะ
Come in.
กรีดตัวไหนน้ำตาสวด
โอ้ ตาบ่สวดเลย
สนุกมาก
โทนี่กรีดดังกว่าฉันอีก <laughs> แอบมาอยู่เลยโทนี่ ตอนแรกกับผู้ชายอยู่เด้ <laughs> พอพอหนึ่ง
คือเขามาบิน
<laughs>
แล้วแต่ก็ไม่ไปทับแขนนี้ด้วยอ่ะ
หัวแบบว่า
ฮะ
แต่ไม่ทับแขนนี้
โอ้แม่ทับทุกคนเลยลูกทับแม่ทั้งลุงโทนี่
ฉันฉันได้ขับไปเต้นเพราะมือฉันหลุด
<laughs> อุ้ยเธอน่ะเกือบปิวลงแล้วเกือบตกน้ำ
เออมือหลุด
อ๋อแล้วมันก็หลุดเหมือนกัน
ใช่ไหม
มันไม่ดึงอ่ะ เราดึงแน่น
มันหลุดอ่ะ
เออ รอบหน้าเล่นอีกไหมลูก กลัวใช่ไหม
ไม่ไหวแล้ว
มันไม่ได้ต้องทำหน้าแล้วจริงๆ ทำหน้าไปแล้ว ไม่รู้อ่ะ
น้ำบ่กินเอาออกโลด
ฉันเอาลงไว้ข้างล่างได้ไหมครับ ผมขอโทษครับ เอ่อเดี๋ยวไว้เก้าอี้ก็ได้ครับ
เออ
เยอะมากค่ะ โอเคค่ะลูก ก็เราสั่งเยอะอะลูก เรารวย
อุ้ยตาย
เดี๋ยวเรากลับไปแล้วก็เหลือแต่ควยลูก
คืนนี้หาตังค์ด้วยนะหล่อน
ไม่ได้สั่งข้าวสวยค่ะ
สั่งข้าวผัดจานใหญ่อะลูก
ข้าวผัด
ใหญ่สุดที่กันอะไร
เอาเดี๋ยวเห็นหน้าฉันเด้อ เบิ่งสภาพหน้าฉันเนี่ย
นมนมหน้าที่ที่หน้า
กับข้าวมากก่อนยังไรก็ได้ดอก
เมนเนาะ
โอ้
มาอย่างเดียว
มาอย่างเดียวเลยวิกินแค่นี้เหรอหล่อน ตายดูโดนดูถูกอีก หมูเธอนี่ดูถูกดีอีหลี โพดโล่งโพดโล่งล่ะเขาวางไหนบ่ล่ะ เงียบกริบบ่ บ่เงียบยังไงเนาะ โอ้ข้าวผัดน่ากินมากลูก โอ้ ขยับมานี่ก็ได้ค่ะ
โต๊ะน้อยอ่ะได้ปลานั่นไม่อีกปะเนี่ยปลากระพงอีก
ปลากระพงอีกป่ะเนี่ย เจ๊กอันนี้เอาขยับมานี่ก็ได้ให้เจ๊กเหยื่อเอาเจ๊กตักเอานะลูกนะ เออ เดี๋ยวปลากระพงเราวางไว้ตรงกลาง
เป็นเมนตักเลยลูก
ตักเอาเลยลูกกินเลย ปังปัง มาละ อันนี้ปูผัดผงกะหรี่ โอ้น่า กินเลยลูกกินเลย เออตักเอาเลย